จ้ามื้อนี้เราจะมาเอาเบี้ยพริกไปปลูกเนาะเพราะว่าเบี้ยพริกเฮาก็ใหญ่แล้วเนาะนี่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งจักใหญ่บ่ใหญ่เนาะเบิ่งเบี้ยเพิ่นมีสังเกตว่าจักเบี้ยใหญ่บ่ใหญ่เนาะมันอยู่ในห่มเนาะจ้ะมันก็เลยใหญ่แล้วก็ยืดขึ้นสูงเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเราจะมาเอาเบี้ยพริกไปปลูกเนาะจ้ะสำหรับพริกไอ้กะเหรี่ยงผลยาวเราก็กาตั้งนานแล้วได้ตั้งสองเดือนกว่าแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเลยเนาะจ้ะเพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะสองเดือนกว่าแล้ว ปกติถ้าเราจะเอาพริกไปปลูกเราก็ต้องเอาไปตากแดดให้มันแข็งแรงก่อนเนาะค่อยปลูกเนาะอันนี้ของเรามันสองเดือนแล้วเนาะก็ถือว่าใหญ่แล้วก็แข็งแรงแล้วพร้อมปลูกเนาะเนี่ยช่วงนี้ก็อากาศบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะแล้วก็คือมืดมื้อเนาะฝนบ่ตกก็เลยอันบ่ได้ตากแดดเนาะ <laughs> ถึงจะเอาถึงจะเอาออกข้างนอกกะบ่มีแดดตากคือเก่าเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเลยเนาะจ้ะนี่เบี้ยมันใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวจะไปปลูกเลยเนาะจ้ะเพราะว่าเราเตรียมเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะมาทุกคนมื้อนี้เราจะมาปลูกพริกเนาะอันนี้คือพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะเบี้ยใหญ่เบี้ยสมบูรณ์เนาะรากก็เต็มอยู่เนาะแต่ว่าลำต้นจะน้อยนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในโหมตลอดเราบ่ได้ตากแดดเนาะปกติเราจะตากแดดก่อนแล้วค่อยมาปลูกแต่อันนี้ถือว่าแข็งแรงอยู่เนาะเดี๋ยวจะปลูกพริกเนาะมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวางสายน้ำหยดกับปูผ้ายางเนาะสายน้ำหยดจะอยู่ข้างล่างสำหรับผ้าคลุมแปลงเนาะจ้ะปกติจะใช้อยู่เมตรยี่สิบจะพอดีไอ้แปลงเนาะจ้ะแต่ว่าเราหาซื้อบ่ได้เราเลยใช้เมตรหนึ่งเนาะเมตรไอ้ขนาดม้วนหนึ่งเนาะสี่ร้อยเมตรกะหกร้อยแปดสิบบาทนะเดี๋ยวเราให้เบิ่งเบี้ยพริกเราก่อนเนาะว่าใหญ่ส่ำใดคิดเบิ่งว่ามันใหญ่ระดับนี้แล้วเนาะเบิ่งจะประมาณศอก <laughs> ศอกถึงศอกประมาณเกือบศอกแล้วเนาะจ้ะปกติไอ้ปลูกพริกเราจะเปิดวาล์วแล้วก็ปล่อยน้ำมาแล้วจังปลูกพริกเนาะแต่ว่าปีนี้ไอ้ฝนตกตลอดเนาะฝนตกเปียกคักแล้วเราก็จังมาวางสายน้ำหยดกับผ้าคลุมแปลงเนาะถ้าฝนทิ้งช่วงค่อยมาเอาน้ำใส่เนาะจ้ะนี่มื้อนี้จะมาเจาะผ้ายางเนาะจ้ะเราจะมาปลูกพริกแบบสบายๆเนาะเฮ็ดไปเนาะวางวางก็คือมาปลูกเนาะจ้ะก็เฮ็ดไปเล่นๆไปมื้อละร่องสองร่องมื้อละแผงสองแผงเนาะจ้ะสำหรับเราปลูกพริกแบบบ่ได้จ้างคนเนาะบ่ได้ฟ้าวเนาะไอ้ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะเราค่อยมาปลูกเนาะบ่รู้ว่าสิได้จักต้นจักแผงเนาะได้เท่าใดก็เอาเนาะด้านแรกเราก็จะมาเจาะไอ้ผ้ายางก่อนเนาะจ้ะอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมก็มีมือเนาะ <laughs> มือเจาะผ้ายางเนาะอันนี้เราจะค้ำตามไอ้ตาน้ำเนาะแล้วก็เอามือดึงผ้ายางแบบนี้มันก็ขาดเป็นหูเนาะจ้ะนี่ประมาณนี้แล้วจังเอาอันนี้เนาะ เอาไอ้ไม้แหลมๆเฮ็ดเป็นหลุมเนาะนี่ แล้วจัง เอาเบี้ยพริก <laughs> มาปลูกเนาะนี่เบี้ยพริกอะจะเอามาปลูกแบบนี้เนาะจ้ะ จะจะปลูกแบบนี้เนาะ อันนี้ ปกติพริกพริกไอ้โพ่นจะปลูกห่างเนาะแต่ว่ามื้อนี้ เบี้ยเฮาหลายจะปลูกที่อยู่เนาะ ก็ปลูกไปเพื่อมันตายเนาะจ้ะสำหรับ พริกหน้าฝนเนาะ ฝั่งนั้น เราจะปลูก สามสิบเซนเนาะจ้ะ แต่ว่าเราจะปลูกหกสิบเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นมะเพ็ดกะเหรี่ยงผลยาวมันต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่ต้นสูงเนาะก็จะมาปลูกอยู่หกสิบเซนเนาะ นี่ ฝั่งนั้นตาตาน้ำที่เราใช้คือสามสิบเนาะระยะสามสิบแต่เราจะเว้นระยะหูหนึ่งบ่เจาะเนาะฝั่งนี้เราจะเจาะ หกสิบเซนเนาะจ้ะนี่ หกสิบเซนอันนั้นหูหนึ่งอันนี้หูหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาเจาะไอ้ ระยะหกสิบเนาะอันนี้จะเป็นตาน้ำอยู่ตรงนี้อันนึงเนาะ ขยับมาอยู่นี่ตาน้ำก็สิอยู่ตรงนี้เนาะและอีกอันสามสิบจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่อันนึงคือตาน้ำหกสิบเนาะจะเราจะปลูกระยะห่างหกสิบเราเอามือเจาะนะเรา บ่ได้ใช้แนวเจาะเนาะจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้ฟ้าวเนาะ ก็คือเจาะไปเนาะ ปลูกไปเฮ็ดเล่นไปเนาะจ้ะนี่ อันนี้คือสามสิบตาหนึ่งถ้าเราเปิดน้ำใส่จะเห็นชัดกว่านี้เนาะตาน้ำเนาะจ้ะอันนี้ตาน้ำ เราสั่งสายน้ำหยดระยะสามสิบเซนเนาะ แต่ว่าเราจะใส่หกสิบเนาะอันนี้คือตาน้ำเนาะเอามือกดก็จะเห็นเนาะอยู่ตรงนี้เราก็จะเจาะแบบนี้เนาะ จะ เจาะเอามือ เฮ็ดเอาก็ได้เนาะเนี่ยก็สิประมาณนี้เนาะไอ้ยามปลูกอะ เอามือกดลงแบบนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยก็เป็นหลุมแล้วเนาะ หรือว่า ก็จะเอาไม้แหลมๆแบบนี้มา กดให้มันเป็นหลุมแบบนี้ก็ได้เนาะนี่เนี่ย มันก็จะเป็นหลุมเนาะอันนี้ก็ จะเป็นหลุมเนาะ จะเป็นหลุมเนาะ มันนิ่มอยู่เนาะจ้ะจะใช้เป็นหลุม หรือว่าจะใช้มือเจาะเอ้ยมือเฮ็ดก็ได้เนาะสำหรับวิธีปลูกเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหลุมเนาะยามปลูกก็คือ ป้อนเงาพริกลงแล้วก็ กดลงแบบนี้เนาะให้มันอยู่มองกลางเนาะบ่ให้มันอยู่ไกลผ้ายางเนาะแต่ว่าช่วงนี้น่ะ ฝนตกแล้วก็ครึ้มมืดมื้อเนาะ บ่ต้องหาหยังคุมก็ได้เนาะแต่ถ้าว่า ไอ้ถ้าเราปลูก นาที่หน้าแล้งเนาะมันร้อนเราก็ เอาดินมาโรย <laughs> เอาดินมาโรยแบบนี้เนาะห่างๆแบบนี้นะจ๊ะ เอาดินมาโรยแบบบ่ให้มันถือผ้ายางโดยตรงเนาะ มันจะได้บ่ดาดผ้ายางเนาะแต่ว่าอันนี้เรา แต่ว่าไอ้ ยามนี้ยามฝนเนาะ แล้วก็บ่มีแดดเนาะซุมื้อนี้บ่มีแดด เราก็เลย มาปลูกเลยเนาะจ้ะนี่ประมาณนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นสามสิบฝั่งนี้หกสิบเนาะจ้ะนี่ จะห่างนิดนึงเนาะ ก็ปลูกไป ปลูกเล่นๆไปเนาะ สำหรับ พริกอยู่สวนเฮาบ่ฟ้าวเนาะจ้ะ มือปลูกมือบ่ปลูกเนาะหางเสือกะไปคัดพริกขายเนาะอันนี้เฮามือเฮ็ดเอาเนาะจ้ะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับการปลูกพริกกะง่ายๆเนาะสบายๆเนาะว่างจากมาเฮ็ดเนาะจ้ะก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาเจาะผ้ายางเนาะจ้ะ เอาเจาะผ้ายางเรียบร้อยก็มาเจาะหลุมไว้เนาะจ้ะ เจาะแล้วก็ นี่เบี้ยเนาะ ปลูกใส่หลุมเนาะจ้ะ ก็มาปลูกเนาะปลูกไปเรื่อยๆเนาะบ่มีหยังมากมายเนาะจ้ะสำหรับการปลูกพริกเนาะแล้วค่อยมาเบิ่งวิธีดูแลไปนำกันเนาะจ้ะสำหรับวิธีปลูก เรียบร้อยนะจ๊ะร่องหนึ่งเนาะเฮาปลูกไปมื้อละร่องนี่แหละเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้วันที่เก้ามิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะร่องหนึ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งร่องหนึ่งนะค้ำแล้วเนาะเดี๋ยว นี่เนาะจ้ะปลูกมื้อละร่องสองร่องนี่แหละ เมื่อยกะพักเนาะ ฝนตกกะหยุดเนาะเฮ็ดเล่นๆไปเนาะจ้ะสำหรับไอ้ ผลปลูกพริกแค่เก้าร่องนี้เนาะเฮาก็ยังรอ พริกมะนีขาวยังบ่ทันได้ใหญ่พร้อมเนาะจ้ะสำหรับหม้องนี้กะ เฮาจะปลูกแค่เบิ่งก่อนเนาะอาจจะร่องสองร่องสำหรับมะเพ็ดปีเนาะมะเพ็ดเครือนั่นเองเนาะจ้ะ นี่หม้องนี้เนาะหม้องนี้มีเก้าร่องถ้าจะเว้าว่า ร่องหนึ่งมีจักต้นก็เว้าบ่ได้เนาะจ้ะเฮาก็ปลูกทั้งสามสิบเซนก็มีหกสิบเซนก็มีในร่องเดียวเนาะเดี๋ยวร่องที่สองเฮาจะปลูกระยะห่างหกสิบเซนเนาะจ้ะมื้อต่อไปเนาะ มื้อนี้เฮาปลูกมื้อแรกมันติดขอบเนาะหอยก็หลายเนาะหอยก็ออกมากินกลางคืนหลายเนาะ มันจะมากัดเนาะจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะว่า จักมื้อเฮาจังสิแล้วเนาะเฮามาแหกไว้มื้อนี้แค่ วันที่เก้าไอ้มิถุนาเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งภาพรวมเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆว่าที่ปลูกแล้วมื้อนี้มันเป็นอะไรเนาะคิดเบิ่งว่าฝั่งนี้นะ สามสิบเซนฝั่งทางนี้นะ หกสิบเนาะเฮ็ดเล่นไปเนาะ เฮ็ดตามภาษาปกตินะ พริกมะนีขาวนะสามสิบเซนอยู่แล้วเนาะแต่ว่า อันพริก กะเหรี่ยงนี้เนาะต้นมันใหญ่มันสูงเนาะ ก็ปลูกหกสิบเนาะฝั่งนั้นจะปลูกหกสิบ ฝั่งนี้ ปลูกสามสิบเนาะจ้ะเฉพาะแค่ร่องเดียวนี่แหละที่เราจะเฮ็ดแบบนี้เนาะร่องอื่นเราก็จะบ่เฮ็ดแบบนี้จะปลูกหกสิบเซนให้เสมอกันเนาะจ้ะ อันนี้ เฮาได้เจาะไปแล้วลืมเนาะจ้ะเพราะว่าเคยเจาะไอ้เพราะว่าตาน้ำมันก็สามสิบเนาะเฮาปลูกพริกไอ้มะนีขาวก็สามสิบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพริกเครือนี้มันต้นใหญ่ต้นสูงเนาะปลูกสามสิบก็ถือว่าอันลองเบิ่งเนาะถ้าว่าที่หลายก็ถอนทิ่มเนาะจ้ะก็บ่รู้ว่ามันสิรอดบ่หน้าฝนเนาะเดี๋ยวลุ้นไปนำกันเนาะอย่าลืมติดตามเบิ่งเนาะว่าหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้ววันที่เก้ามิถุนาจื้อไปนำกันเนาะจ้ะวันที่เก้ามิถุนาหกแปดเนาะว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วงเนาะสำหรับพริกที่เอาที่ปลูกพริกเฮารื้อมะนีขาวออกแล้วแล้วก็ปลูกตัวนี้เลยเนาะจ้ะปกติก็ต้องตากแดดไว้อาทิตย์หนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินเนาะพวกไข่แมลงไข่ต่างๆจะได้ตายเนาะแต่อันนี้เฮาปานยาแล้วตื่นมามื้อใหม่ผัดเอาขี้ไก่กับปูนขาวมาหว่านเนาะหว่านแล้วผัดปั้นปั้นแล้วตื่นมามื้อใหม่ผัดไอ้วางสายน้ำหยดเนาะหลังจากวางสายน้ำหยดแล้วผัดไอ้คุมแปลงเลยเนาะก็รวมๆแล้วสามมื้อเฮาก็มาปลูกเนาะบ่รู้ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะว่าแมลงจะหลายบ่โรคจะลงบ่วิธีแก้เฮาสิมีบ่แบบใดเนาะจ้ะแต่ขั้นแรกเฮาก็ก่อนที่เฮาจะเอามาปลูกเฮาก็ไอ้รดด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อราไว้ก่อนเนาะอันนี้เฮาจะดูแลซะเต็มที่เพราะว่ามันบ่หลายเนาะลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาปลูกไว้จักสามมื้อเฮาก็จะมาเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาปล่อยมาถ้าฝนบ่ตกก็ปล่อยมาตามสายน้ำหยดเนาะแต่ถ้าฝนตกเฮาก็จะใส่กระปุกมาเฮาก็จะใส่กระปุกมาพ่นเนาะสำหรับอันเชื้อราไตรโคเดอร์มาของร่องนี้เนาะนี่ฟ้าวไปอย่างเนาะจ้ะคาดว่าจะปลูกแค่ร่องสองร่องนี่แหละอาจจะสามเนาะสำหรับพริกปี
พริกปีหรือว่ากะเหรี่ยงผลยาวเนาะจ้ะอย่าลืมติดตามเบิ่งเด้อจ้ะ
คนมื้อนี้จะมาปลูกมื้อที่สองเนาะมื้อวานนี้เราปลูกไปแล้วร่องหนึ่งตรงนี้เนาะมื้อนี้จะปลูกร่องที่สองเนาะเราคิดว่าเราจะปลูกแค่สามร่องพอสำหรับพริกอันกะเหรี่ยงผลยาวเนาะปลูกมื้อละสองร่องเนาะจ้ะนี่ปลูกพริกคือคนขี้ขลาดนี่แหละนะจ๊ะปลูกไปมื้อละร่องเนาะค่ำจังมาปลูกมื้อนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วของวันที่สิบเนาะเมื่อวานปลูกของแรกวันที่เก้านะจ๊ะมื้อสองก็จะปลูกของที่สองเอามาสองแผงเนาะจะปลูกแค่สองแผงพอกะเฮาเจาะหลุมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้นี่กะเจาะหลุมระยะห่างหกสิบเซนแถวนึงก็ได้ร้อยห้าสิบพอดีเนาะจ้ะระยะไอ้หกสิบเนาะถ้าเฮาปลูกมะนีขาวเมื่อก่อนสามสิบเซนจะได้อันแถวละสามร้อยเนาะแต่ถ้าปลูกสามสิบมันได้สามร้อยปลูกอัน หกสิบมันจะได้แค่ร้อยห้าสิบเนาะ สำหรับกะเหรี่ยงผลยาวมันต้นใหญ่ต้นสูงเนาะเราก็เลยปลูกห่างเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะมื้อนี้กะสอง เนาะแผง แผงนี้ กับแผงนี้เนาะ อันที่แล้วไปแล้วคือร่องนั้นของเมื่อวานเนาะ นี่เราเจาะไว้แล้วแถวนึงเนาะ ก็ได้ร้อยห้าสิบ แต่ว่าเราเฮ็ดเอามาสองแผงเนาะก็เลยเจาะฝั่งนี้รอเนาะ สองแผงวางสองร้อยกว่าต้นนี่แหละเนาะจ้ะมื้อนี้จะปลูกมื้อละสองร้อยเอาแค่นี้เนาะปลูกอย่างมากมายเนาะจ้ะ เฮ็ดคือคนขี้คร้านนี่แหละเนาะปลูกไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาปลูกต่อเลยเนาะ เอาอย่างมากมายเนาะจ้ะสำหรับผู้ใดเฮ็ดงานประจำเลิกงานมากะมาปลูกก็ได้เนาะห้าโมงมาปลูกก็ได้แต่ว่าตอนนี้เรากับปลูกห้าโมงครึ่งเนาะจ้ะ ปลูกไปมื้อละ ร่องก็พอเนาะปลูก แค่ สี่ห้าร้อยต้นนี่ก็ พอได้เก็บขายอยู่เนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมักน้อยเนาะ นี่ จะ ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เรียบร้อยเนาะจ้ะสำหรับสองแผงเนาะใช้เวลาอยู่ยี่สิบห้านาทีเสร็จเรียบร้อยเนาะสอง สองร้อยกว่าต้นเนาะได้แถวหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับร่องที่สองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ สองแผงเนาะ ไอแถวที่สามนี้ เหลือมาห้าสิบต้นเนาะจ้ะเฮาว่าเฮาจะปลูกแค่สามร่องนี้เนาะ ที่เหลือเฮาจะปลูกพริกมะนีขาวเนาะจ้ะ นี่ ง่ายๆเนาะจ้ะเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเนาะ พักเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้เริ่มห้าโมงครึ่งเนาะยังบ่ฮอดหกโมงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่ สองแผง อย่าลืมมาติดตามเบิ่งเนาะว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ เฮาปลูกวันที่เก้าเนาะของแรกวันที่เก้าของสองวันที่สิบห่างกันแค่สองมื้อเนาะ